กลับมาเจอกันต่อนะครับ วันนี้เป็นข้อที่ 14 แล้วนะครับ มาดูข้อนี้กัน ข้อนี้เขาบอกว่าครูมีลูกอมชนิดเดียวกันอยู่ 10 เม็ดนะครับมีลูกอมอยู่ 10 เม็ดนะ ต้องการแจกให้ใครบ้างครับ ต้องการแจกให้กิ่งแก้วกุ๊กกิ๊กอย่างน้อยคนละ 2 เม็ด แจกให้กิ่งแก้วกุ๊กและกิ๊กอย่างน้อยคนละ 2 เม็ดคำว่าอย่างน้อยคนละ 2 เม็ดคือทุกคนต้องได้ขั้นต่ำ2 เม็ด เม็ดเดียวไม่ได้นะครับเขาถามว่าจงหาว่าครูสามารถแจกลูกอมทั้งหมดให้นักเรียนทั้ง 4 คนนี้ได้กี่วิธี สามารถแจกลูกอมครับ ให้นักเรียนทั้ง 4 คนนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีหรือกี่แบบนั่นเองโอเคไหมนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาไล่ดูว่าเขาสามารถแจกแบบไหนได้บ้างนะครับเริ่มเลยตัวละครมี 4 คนเนาะกิ่งแก้วกุ๊กกิ๊กนะครับ ครูเขียนชื่อก่อนนะครับ กิ่ง แก้ว กุ๊ก แล้วก็กิ๊ก นักเรียนมี 4 คนจะแบ่งยังไงดีอะลูกอมมี 10 เม็ด ถ้าจะแบ่งต้องแบ่งให้หมดเลยนะครับห้ามเหลือนะ หมายความว่าครูจะเหลือลูกอมไว้ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า สเต็ปการแบ่งต้องได้อย่างน้อยคนละ 2 เม็ด ถูกไหม ถ้าสมมุตินะครูแบ่งคนละ 2 เม็ดก่อนนะครับคนละ 2 เม็ดก่อนครูก็จะแบ่งคนนี้ได้ 2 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 ถูกไหม แต่ถ้าแบบนี้ครูจะเหลือลูกอมอยู่ 2 เม็ดถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้แจกไปแล้ว 8แจกไปแล้ว 8 เหลือ 2 เม็ดแสดงว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้วิธีนี้ไม่นับนะไม่เอานะครับเพราะเราต้องการแจกให้หมดทั้ง 10 เม็ดไปเลย นะครับเราไม่ได้เหลือไว้ไม่ได้เก็บลูกอมไว้ฉะนั้นต้อง 2 เม็ดที่เหลือต้องแจกด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยไม่นับนะยังไม่นับนะครับ กรณีนี้ไม่ผ่าน กรณีนี้ยังไม่ผ่าน โอเคไหมแต่ให้รู้ไว้ standby คนละ 2 เม็ดได้ชัวร์ๆละ แต่คราวนี้มันเหลือลูกอมอยู่ 2 เม็ดถูกไหมไอ้2 เม็ดที่เหลือเนี่ยเราจะแจกได้อีก 2 แบบ คือไอ้2 เม็ดที่เหลือให้คนเดียวเลย ให้คนใดคนหนึ่งทั้ง 2 เม็ดเลย หรือไม่ก็อีกเคสหนึ่งคือ 2 เม็ดที่เหลือเนี่ยแบ่งให้คนหนึ่งเม็ดหนึ่งอีกคนหนึ่งเม็ดหนึ่งโอเคไหมแต่ว่าไอ้คนละเม็ดที่เหลือเนี่ยจะแบ่งให้ใครได้บ้างเดี๋ยวเรามาไล่กันอีกทีหนึ่งโอเคไหม อันนี้ขอเลือกกรณีที่แบ่งแบบว่าให้คนเดียวทั้ง 2 เม็ดเลยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกแล้วนะไอ้กรณีนี้ไม่ผ่านนะอันนี้ไม่นับนะไม่นับนะครับฉะนั้นคุณจะเหลืออีก 2 เม็ด ไอ้2 เม็ดที่เหลือเนี่ยคือแจกแบบลำเอียงเลยคือให้คนเดียวพอโอเคไหมถ้าสมมุติ ไอ้2 เม็ดที่เหลือเนี่ยครูให้กิ่ง สมมุติครูให้กิ่งแสดงว่ากิ่งจะได้ลูกอม4 เม็ด ถูกไหมครับเขาได้มาแล้ว2ไงแล้วเหลืออีก2ให้กิ่งคนเดียวแสดงว่ากิ่งจะได้4 เม็ดส่วนคนที่เหลือเนี่ยจะได้2 เม็ดเหมือนเดิม แบบนี้ได้เนี่ยครูแจกละ10 เม็ด แบบนี้ผ่านโอเคไหมหรือไม่ก็ครูไม่ได้ให้กิ่งนะแต่ครูให้คนชื่อแก้ว งั้นคนชื่อแก้วก็จะได้4 เม็ด ที่เหลือได้2เหมือนเดิม แบบนี้ก็ได้แจก10เม็ดโอเคไหมหรือไม่ก็ครูไม่ได้ให้กิ่งไม่ได้ให้แก้วแต่ครูให้กุ๊ก อีก2เม็ดที่เหลือให้กุ๊กงั้นกลุ่มกุ๊กก็จะเป็น4โอเคไหมครับที่เหลือก็จะเป็นคนละ2หรือไม่ก็ให้คนสุดท้ายคือกิ๊กงั้นคนอื่นก็จะได้อย่างละ2เม็ดเหมือนเดิมแต่กิ๊กจะได้4โอเคไหมแบบนี้ได้ เนี่ยนะครับเคสเนี่ยครับผ่านหมด โอเคไหมเพราะถือว่าแจกลูกอมไปแล้ว10เม็ด โอเคไหมแจกไป10เม็ดก็คือต้องมีคนนึงได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับได้เยอะกว่าเพื่อนเลยคือเหมาไปเลยคนละ4เป็น4เม็ดเลยที่เหลือก็คนละ2อันนี้คือกรณีที่ครูบอกแล้วว่าถ้าครูแจกคนละ2ปุ๊บแล้วครูเหลือลูกอม2เม็ดและ2เม็ดที่เหลือครูให้แค่คนเดียวพอ คราวนี้อีกแบบหนึ่งคืออะไรครับอีกแบบหนึ่งคือเหมือนเดิมลูกเริ่มจากแบ่งคนละ2เม็ดก่อน ปุ๊บ เหลือลูกอม2เม็ดถูกไหม2เม็ดที่เหลือเนี่ยแบ่งให้คน2คน นะครับแบ่งให้คน2คนคนละเม็ด แต่จะแบ่งให้ใครมากตรงให้ใครบ้างเนี่ยตรงนี้ต้องมาไล่ดีๆโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ เคสที่2ครับแบ่งให้คนละเม็ดตรงนี้ผ่านนะครับตัวนี้กี่วิธีละไอ้เมื่อกี้กี่วิธีละ ไอ้เมื่อกี้4วิธีถูกไหม นะครับเคสเมื่อกี้มี4วิธีนะอันนี้ผ่านนะครับอันนี้มี4วิธีแล้วนะ เห็นไหมครับก็คือมีคนหนึงได้4เม็ดที่เหลือจะได้คนละ2อันนี้มี4วิธีเนาะต่อไปครับเคสที่2ครับ อย่างที่ครูบอกพอครูเหลือลูกอม2เม็ดปุ๊บครูจะแบ่งให้คน2คนคน2คน แต่คน2คนจะมีใครได้บ้างอันนี้ต้องไล่ดีๆนะครับ อ่ะเริ่มจากคนแรกเลยเอาง่ายๆ2เม็ดที่เหลือให้กิ่งกับแก้วอยู่ใกล้ๆกันนะกิ่งกับแก้ว งั้นตอนแรกกิ่งกับแก้วมีคนละ2ได้รับมาอีกคนละ1ก็จะกลายเป็น3ถูกไหมครับก็จะกลายเป็น3 3 2 2หรือไม่ก็ ให้กิ่ง กับกุ๊ก งั้นแสดงว่าไอ้2คนที่เหลือได้เท่าเดิม เนี่ยต้องไล่ให้เป็นระบบโอเคไหมคือตอนแรกอาจจะให้กิ่งกับแก้วก็ได้ก็จะกลายเป็นคนละ3ที่เหลือก็คนละ2หรือไม่ก็ให้กิ่งกับกุ๊กก็ได้ งั้นไอ้คนที่ไม่ได้ก็จะเหลือ2หรือไม่ก็ให้กิ่งกับใครครับให้กิ่งกับกิ๊ก กิ่งได้3เม็ดกิ๊กได้3เม็ด โอเคไหมที่เหลือก็จะคนละ2เม็ด โอเคไหมนะครับนี่คือแบบที่1นะครับคือให้กิ่งคนหนึ่งแล้วก็ให้แก้วหรือไม่ก็ให้กิ่งกับกุ๊กหรือไม่ก็ให้กิ่งกับกิ๊ก หรือไม่ก็กิ่งไม่ได้ครับให้แก้วแทน นะครับให้แก้ว กับกุ๊ก งั้นแสดงว่าอีก2คนไม่ได้ หรือไม่ก็อะไรครับหรือไม่ก็ให้แก้วกับกิ๊ก คนสุดท้ายอ่ะงั้นแสดงว่าอีก2คนไม่ได้ โอเคไหมนะครับอีกเคสหนึ่งก็คือไอคนแรกไม่ได้ครับไอคนชื่อกิ่งไม่ได้ แจกให้คนชื่อแก้วกับคนชื่อกุ๊ก หรือไม่ก็แจกให้คนชื่อแก้วกับคนชื่อกิ๊ก โอเคไหมไม่ย้อนกลับไปแก้วกับกุ๊กไอ้แก้วกับกิ่งแล้วนะเพราะแก้วกับกิ่งเรานับเป็นเคสแรกไปแล้วโอเคไหม หรืออีกเคสหนึ่งครับคือใครครับให้แค่กุ๊กกับกิ๊ก2คน ฉะนั้นกุ๊กกับกิ๊กก็จะได้คนละ3ไอ้2คนที่เหลือก็จะได้คนละ2หมดละมีแค่นี้ตรงนี้มีอีกกี่วิธีครับอ่ะนับจำนวน นะ1 2 3 4 5 6มีอีก6วิธีครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นหมดแล้วครับหมดละการแจกลูกอมหมดละทำได้แค่นี้นะครับฉะนั้นข้อนี้ครับ ครูสามารถแจกลูกอมให้นักเรียนทั้ง4คนนี้ได้ทั้งหมด10วิธีครับ เคสแรก4เคสที่2อีก6นะครับงั้นแสดงว่าข้อนี้รวมแล้วครับได้ทั้งหมด10วิธีครับ โอเคไหมนะครับข้อนี้อาจจะยากสำหรับเด็กป .6 นิดนึงนะครับเพราะว่าข้อนี้ต้องอาศัยหลักการนับนิดนึงแล้วต้องนับให้เป็นระบบเป็นระเบียบด้วยนะครับไม่งั้นก็จะขาดแล้วก็จะเกินนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้นะครับข้อนี้นะโจทย์แนวความน่าจะเป็นหรือว่าโจทย์หลักการนับพวกนี้นะครับน้องๆหลายคนป .6 อาจจะแบบยังไม่ค่อยคล่องยังไม่ค่อยเก่งนะครับก็ฝึกโจทย์แนวนี้เพิ่มเติมให้มันเยอะขึ้นนะครับอ่ะโอเคครับครูฝากไว้แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันนะครับ